นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็มีเรื่องต่างๆที่จะมานำเสนอข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบในหลายเรื่องด้วยกัน นะครับ ในเรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของผลการดำเนินงานของกรมศุลกากรนะครับในการ จับกุมการกระทำความผิดนะครับกฎหมายศุลกากร แล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องประจำเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในส่วนของการดำเนินการจับกุมการกระทำความผิด ตามกฎหมายศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางกรมศุลกากร ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางกรมศุลกากรก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดำเนินการดังกล่าวนะครับโดยที่ท่านอธิบดีกรมศุลกากรก็ได้กำชับให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับรวมทั้งด่านศุลกากรนะครับได้เข้มงวดกวดขันนะครับซึ่งในการดำเนินการนะครับเราก็ได้มีการดำเนินการในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับทั้งในเรื่องของการ จัดทำแผนการปฏิบัติการนะครับการใช้หลักบริหารความเสี่ยงเข้าตรวจค้นนะครับในจุดต่างๆที่เราต้องที่มีข้อสงสัยว่าจะมีการลักลอบหรือหลีกเลี่ยงทางศุลกากรนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นรถยนต์นะครับการตรวจค้นสถานที่นะครับการตรวจค้นโกดังการตรวจค้นเส้นทางของการกระทำความผิดนะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการบูรณาการระหว่างกรมศุลกากรกับหน่วยราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทหารตำรวจฝ่ายปกครองนะครับหน่วยงานต่างๆเช่นในเรื่องของเอ่อ กรม อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับรวมทั้งในส่วนของปปส.ในเรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งก็มีการ บูรณาการในการที่จะออกปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน นะครับซึ่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเราได้มีการตรวจจับการกระทำความผิดตามกฎหมายศุลกากรแล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับได้ทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ คดีนะครับคิดเป็นมูลค่าของรวมทั้งสิ้น หกสิบสอง ล้านบาท นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรา รวมผลการดำเนินการตรวจค้นการกระทำความผิด ในช่วงปีงบประมาณนี้นะครับในรอบหกเดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมในปีนี้นะครับก็จะพบว่า เราได้ดำเนินการจับกุมนะครับทั้งสิ้นนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คดีนะครับคิดเป็นมูลค่าของรวมทั้งสิ้นนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท นะครับซึ่งในการดำเนินการจับกุมเฉพาะในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็มีผลการจับกุม ที่น่าสนใจในหลายๆคดีด้วยกันนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตนำเอาคดีที่น่าสนใจมา เรียนให้กับ ทุกท่านได้ทราบนะครับบางคดีนะครับอย่างเช่นในส่วนของยาเสพติดนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือพฤษภาคมเนี่ยเราได้มีการ จับกุมยาเสพติดนะครับประเภทเอสเตซี่นะครับโดยเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมนะครับที่ผ่านมากรมศุลกากรได้มีการตรวจพบพัสดุที่ต้องสงสัยนะครับจำนวนหกหีบห่อนะครับซึ่งจาก การ ตรวจสอบนะครับร่วมกับผู้เกี่ยวข้องก็คือจากปปส.นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รวมทั้งพนักงานบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด นะครับเราได้พบ เม็ดยาสีน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นยาเสพติดประเภทเอสเตซี่นะครับซึ่งเป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งจำนวนทั้งสิ้น หกพันเก้าสิบ เม็ดนะครับบรรจุอยู่ในถุงฟอยล์ห่อด้วยกระดาษสีม่วงนะครับคิดเป็นมูลค่าของนะครับก็รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่จุดเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งในส่วนนี้ในส่วนของการดำเนินการนะครับเราก็ ร่วมกับทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะไปดำเนินการขยายผลต่อไปนะครับ นอกเหนือจากยาเสพติด ประเภทเอสเตซี่แล้วนะครับเรายังได้มีการตรวจพบกัญชาด้วยนะครับโดยในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการตรวจยึดพัสดุไปรษณีย์ที่มาจากต่างประเทศนะครับจำนวนสามหีบห่อนะครับแล้วเราก็ได้ร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันแล้วก็ตรวจพบว่ามีกัญชาแห้งบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกนะครับซึ่งเป็นยาเสพติด ให้โทษประเภทที่ที่ห้านะครับซึ่งมีน้ำหนักรวมทั้งสิ้นนะครับประมาณสองร้อยแปดสิบเจ็ดกรัมนะครับมูลค่ารวมทั้งสิ้นก็คือ ห้า หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท นะครับ นอกเหนือจากการจับกุมสินค้าประเภทยาเสพติดนะครับเราก็ยังได้มีการจับกุมบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับโดยวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมากรมศุลกากรได้มีการตรวจ พบบุหรี่ที่มีการลักลอบนำเข้ามานะครับได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนมวนนะครับคิดเป็นมูลค่าก็คือประมาณ สี่ แสนกว่าบาทนะครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม นะครับกรมศุลกากรก็ได้ตรวจค้นพบบุหรี่ที่มีการลักลอบเข้ามาอีกล็อตหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ได้ผ่าน พิธีการศุลกากรอย่างถูกต้อง ได้ที่บริเวณ ท้ายตลาดชายแดนบ้านแหลมนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งในส่วนการตรวจ พบครั้งนี้นะครับก็มีบุหรี่อีก ประมาณ หกหมื่น มวนนะครับมูลค่าของกลางในส่วนตรงนี้ก็คือประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท นะครับ ในส่วนของการจับกุมบุหรี่ไฟฟ้านะครับทางกรมศุลกากรก็ได้มีการจับกุมได้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยเราได้ไปดำเนินการตรวจค้นสินค้านะครับที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งผลการตรวจค้นในครั้งนี้นะครับเราก็พบ เครื่องบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องนะครับแล้วก็หัวสูบบรรจุน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าอีกจำนวน สามพันสามร้อย ชิ้นนะครับคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นนะครับ ประมาณ สี่แสน บาท นะครับ ในส่วนของสินค้าเกษตรนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางกรมศุลกากรก็ได้มีการตรวจพบว่ามีสินค้าเกษตรที่ลักลอบหลายคดีด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งที่มานำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นการ ตรวจ ตรวจจับนะครับสินค้ากระเทียมที่ลักลอบนำเข้ามานะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับโดยทางกรมศุลกากรนะครับร่วมกับทางกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำการตรวจยึดกระเทียมนะครับจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปด กิโลกรัมนะครับได้ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งมูลค่าของกลางก็มีมูลค่าประมาณ สามพัน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการจับกุมเนื้อกระบือแช่แข็งนะครับโดยจับกุมได้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับโดยที่กรมศุลกากรเนี่ยได้มีการตรวจค้นรถบรรทุกต้องสงสัยนะครับจำนวน สอง คัน ซึ่งจากการตรวจค้นเราก็พบเนื้อกระบือแช่แข็งนะครับที่ไม่ได้ผ่านพิธีการทางศุลกากรนะครับจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อย กล่องนะครับกล่องหนึ่งก็คือมีเนื้อกระบือ น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับรวมทั้งสิ้นก็คือน้ำหนัก แปดพัน กิโลกรัมนะครับมูลค่าก็ตกประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็ได้ดำเนินการนะครับทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกเหนือจากในส่วนของยาเสพติด ในส่วนของสินค้าเกษตรแล้วนะครับกรมศุลกากรยังได้มีการดำเนินการจับกุมนะครับน้ำมันดีเซลด้วยนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา กรมศุลกากรได้มีการตรวจค้นรถบรรทุกน้ำมันนะครับจำนวน สาม คันในบริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจากการตรวจสอบนะครับพบน้ำมันดีเซลนะครับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ลิตรนะครับซึ่งไม่มีหลักฐานการผ่านพิธีการและก็ชำระภาษีโดยถูกต้องนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็ได้ดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับมูลค่าของกลางสำหรับน้ำมันดีเซลในในล็อตนี้นะครับก็มีมูลค่าของกลางรวมทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับนอกเหนือจากในเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางกรมศุลกากรก็ได้มีการจับกุมการลักลอบนำเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเข้ามาด้วยนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับกรมศุลกากรได้มีการเข้าไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์ต้องสงสัย สี่ แห่งนะครับในบริเวณเขตบางบอนกรุงเทพ จากการตรวจ ค้นสถานที่ดังกล่าวนะครับเราก็พบสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับแล้วก็สินค้าอื่นๆซึ่งไม่พบหลักฐานของการนำเข้ามาโดยถูกต้องนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็เป็น มูลค่าของกลางนะครับรวมทั้งสิ้นมากกว่า สามล้านบาทนะครับ ในส่วนเรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะขอ นำเสนอนะครับก็จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ภารกิจในด้านของการอำนวยความสะดวกทางการค้า นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ทางองค์การศุลกากรโลกนะครับร่วมกับทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาได้มีการจัดทำข้อมูลในเรื่องของพิกัด ศุลกากรนะครับของสินค้าที่จะมีการนำเข้าส่งออกที่ใช้ในเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนขององค์การศุลกากรโลกเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่นะครับรายการสินค้าต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ โรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งพิกัด ศุลกากรนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับทางผู้นำเข้าผู้ส่งออกรวมทั้งผู้ประกอบการ จะได้ใช้ข้อมูลต่างๆนี้เนี่ยเป็นแนวทางในการที่จะสำแดงเพื่อประกอบการนำเข้าหรือส่งออกนะครับในส่วนของพิธีการศุลกากรให้กับทางเจ้าหน้าที่เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีต่อไปนะครับแต่หลายท่านอาจจะสงสัยว่าคำว่าพิกัดศุลกากรเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับพิกัดของศุลกากรเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นการจัดหมวดหมู่ของสินค้านะครับเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการจัดเก็บสถิตินะครับเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการประเมินค่าภาษีอากรนะครับซึ่งในส่วนนี้ในเรื่องของพิกัดของศุลกากรเนี่ยประเทศไทยในฐานะที่เป็นสมาชิกขององค์การศุลกากรโลกนะครับก็ได้ใช้ พิกัดของสินค้าในลักษณะนี้เช่นเดียวกับประเทศสมาชิกอื่นๆทั่วโลกนะครับซึ่งเมื่อทางองค์การศุลกากรโลกนะครับได้มีการจัดทำตัวพิกัดของสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่ใช้ในทางการแพทย์สำหรับ เพื่อที่จะใช้เกี่ยวข้องกับในโรคโควิด สิบเก้า นะครับในส่วนนี้ทางกรมศุลกากรเราก็ได้นำเอาข้อมูลที่ทางองค์การศุลกากรโลกได้จัดทำขึ้นนี้นะครับมาเผยแพร่นะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการและก็ผู้นำเข้าส่งออกใช้เป็นแนวทางนะครับซึ่งเราก็ได้เผยแพร่ลงไปในเว็บไซต์ของทางกรมศุลกากรแล้วนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท คัสตอม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเราก็เผยแพร่ข้อมูลนี้ซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดไปในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของข้อมูลดังกล่าวนี้ก็เอามาใช้เป็นแนวทางนะครับแต่ไม่ได้มีผลทางผูกพันทางกฎหมายแต่ว่าผู้นำเข้าผู้ส่งออกรวมทั้งผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลนี้นะครับเป็นแนวทางในการที่ท่านจะได้นำเอา ข้อมูลตรงนี้นะครับไปใช้ในการสำแดงนะครับรายละเอียดในใบขนสินค้าเพื่อยื่นให้กับทางกรมศุลกากรต่อไปนะครับ เอ่อเรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะขออนุญาตนำเสนอจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราได้นำเสนอมาในครั้งที่ผ่านๆมานะครับมาโดยตลอดแต่ว่าก็ยังมี เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะก็ถือโอกาสนี้นะครับที่จะมาย้ำเตือนให้กับท่านพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ขอความกรุณาให้ทางพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนได้ไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับที่ อาศัย ชื่อของทางกรมศุลกากรนะครับไปทำการแอบอ้างนะครับแล้วก็ ไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้หลงเชื่อในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น กรณีถึงไม่ว่าจะเป็นกรณีในลักษณะของการที่ ไปติดต่อกับ พี่น้องประชาชนในลักษณะของการไป เข้าเว็บไซต์นะครับหรือในลักษณะของการที่จะมา ทำความรู้จักกับผู้เสียหายนะครับในรูปแบบต่างๆแล้วก็แอบอ้างว่าได้มีการโอนสินค้าได้มีการส่งสินค้ามาให้กับทางผู้เสียหายแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเงินในการดำเนินการในการที่จะออกของหรือจะชำระภาษีแล้วก็หลอกลวงพี่น้องประชาชนให้ส่ง เงินให้กับมิจฉาชีพต่างๆเหล่านั้นนะครับหรือในกรณีที่ แอบอ้างว่าได้มี ของที่ทางกรมศุลกากรเนี่ยได้ขายทอดตลาดนะครับแล้วก็ให้ทางผู้เสียหายหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยโอนเงินให้กับ มิจฉาชีพนะครับโดยอ้างว่าของอันนี้เป็นของที่กรมศุลกากรดำเนินการนะครับหรือในกรณีที่แอบอ้างชื่อเจ้าหน้าที่นะครับโดยบอกว่า สามารถที่จะออกของนะฮะให้กับ ผู้เสียหายได้นะครับโดยโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับในกรณีต่างๆเหล่านี้นะครับ หาก ท่านพี่น้องประชาชนนะครับ สงสัยหรือไม่แน่ใจว่าการกระทำ ดังกล่าวในลักษณะที่เป็นลักษณะที่ผมได้ยกตัวอย่างข้างต้นนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการของกรมศุลกากรจริงหรือไม่นะครับ ท่านสามารถที่จะตรวจสอบหรือสามารถที่จะสอบถามนะครับข้อสงสัยต่างๆเหล่านี้นะครับได้ จากเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานนะครับที่ด่านศุลกากรต่างๆนะครับหรือท่านอาจจะสอบถามมานะครับที่เบอร์หนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับก็คือเป็นเบอร์ของศูนย์บริการทางศุลกากรนะครับ Custom Care Center หรือสอบถามมานะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์สองนะครับหกหกเจ็ด หกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับหรือเบอร์ศูนย์สอง หกหกเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับต่อ สองศูนย์ห้าแปดสี่สี่นะครับถึงแปดนะครับหรือที่เว็บไซต์ของกรมศุลกากรนะครับ ซี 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 ดอท คัสตอม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ อีกทีนะครับเว็บไซต์ ซี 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 ดอท คัสตอม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือมาติดต่อด้วยตัวเองก็ได้นะครับเพื่อที่ จะสอบถามในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่ท่านมีข้อสงสัยตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางกรมศุลกากรนะครับในช่วงวันและเวลาราชการนะครับทางกรมศุลกากรยินดีที่จะตอบข้อสงสัยหรือข้อซักถามให้กับทุกท่านด้วยความเต็มใจนะครับ ก่อนที่ผมจะ จบการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็คงจะต้อง บอกกับ พี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนว่า สถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่เราได้รับทราบกันแล้วนะครับว่าในประเทศไทยนะครับสถานการณ์โควิดก็คลี่คลายลง เป็นอย่างมากแล้วนะครับในขณะนี้ก็มีการผ่อนคลายเป็นระยะระยะมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็คงต้องเรียนว่าพวกเราก็ ก็คงจะต้อง มี social distancing นะครับการ์ดอย่าตกนะครับก็คงจะต้องปฏิบัตินะครับตามข้อกำหนดต่างๆของสบค นะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ผ่านวิกฤตการณ์โควิดไปด้วยกันครับขอขอบคุณครับที่ ทุกท่านให้ความสนใจ ในการที่ ฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ